มา มาชมเหรียญนี้กันนะครับ เป็นเหรียญ สมเด็จโต ดูมาอีกที ครับ นี่เราจะลองพลิก นี่นะฮะ ร่องรอยขานของการแกะบล็อกเนาะ ทำนิ้วจีวร รอยแกะพาดนะจะเห็นบ้าง แหลมๆแล้วก็ มาส่องดูตรง ตัวหนังสือนะ ที่เขาบอกเก๊ยากหน่อยตรงตัวหนังสือนะฮะ นี่ เป็นร่องรอยของการแกะบล็อกนะ แล้วก็การปั๊ม นี่นะฮะ ปั๊มแล้วก็ยืดยืดหน่อยนะ เพราะว่าเป็น โลหะที่โดน ปั๊มลงมา ก็ต้องมีการยืดตัวเป็นธรรมดาอย่างแบบนี้นะฮะ จะเห็นตรง ปลายตัวหนังสือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายตัวหนังสือจะยืดออกอย่างเงี้ย นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรง ขอบตัด ขอบตัดนะฮะ มีตัดลงแล้วก็ขาดครึ่ง ผมบอกว่าเหรียญนี้ปั๊มนะ แล้วก็ดูหัวเหรียญด้านหลัง นี่นะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถอด นะครับ ดูตัวหนังสือ สำนักพุทธ อุปถัมภ์ มาดูนะฮะ ค่อยๆดูไป นี่คือเหรียญคือด้านหลังนะ ด้านหลัง เดี๋ยวค่อยๆส่องไปนะครับ เขียนว่าพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว นี่ดูในขีดขีดนี้ก็ได้ ร่องรอยของการแกะบล็อกเนาะ สารไขว้กันไปไขว้กันมาอยู่นะ นี่หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะ สมเด็จพระพุทธจารย์โต ดูดูดู งดงาม ดูขอบตัดนะฮะ ดูร่องรอยของการตัด ใบหน้าของหลวงพ่อนี่คมสวยมากนะ นะ โอเคนะครับ